สบายดีทุกคนสบายดีจากหลวงพระบางทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาหลวงพระบางละอันผู้ดีมาพักอยู่โรงแรมอยู่ในใจกลางตัวเมืองนะพวกเจ้าเป็นโรงแรม ราคาบ่สูงแต่ว่าย่างไปตัวเมืองประมาณอัน500เมตรนี่นะพวกเจ้าก็บ่ไกลก็เลยสิมารีวิวพวกเจ้าเบิ่งบรรยากาศโรงแรมแล้วก็สิบอกราคาตามหลังเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งกันเลยทุกคน อยู่โรงแรมเพิ่นก็จะมีจุข่อยอยู่ชั้น2พวกเจ้าชั้น2มันก็จะมีโซนอันนี้จะเป็นโซนนั่งส่วนรวมเลยพวกเจ้านั่งแขกที่ว่าต้องการมากินข้าวก็นั่งอยู่นี่แล้วก็มีศาลา เป็นศาลานั่งกินข้าวบ่ ก็มีพัดลมอยู่นี่พัดลมให้ก็ อยู่นี่ก็มีบ่อนตั้งนั่งคือกันนี่ อยู่โรงแรมเพิ่น มีกาแฟน้ำดื่มชาให้ฟรีพร้อมพวกเจ้าบ่ก็มีเครื่องกดน้ำอยู่นี่สะดวกอยู่เด้ จุข่อยอยู่ห้อง นี่เป็นห้องจุข่อยอยู่ ก็ห้องบ่ใหญ่บ่น้อยนอนได้3คนพวกเจ้าพ่อแม่ลูก เดี๋ยวปิดประตูก่อนพวกเจ้า มันจะหกเลยเนื้อพวกเจ้าพอหาก็มาเครื่องกระแจกกระจายบ่ อันนี้เป็นเตียงเตียงใหญ่เป็นกับบรรยากาศอ้อมๆนี่ลูกสาวกระดูดมือกำลังสินอนลูกสาว ขี่รถไฟมากับลูกสาวกับเมื่อยๆ ก็เป็นห้องมีแอร์พวกเจ้าเป็นห้องนอนไม้งามอยู่เด้แต่ว่า ห้องนี้อันเวลาเบิ่งอยู่ในอันอินเทอร์เน็ตที่ว่าเฮาจองนะพวกเจ้ามันงามกว่านี้เนาะแต่มาเวลามาเบิ่งอัน มันก็งามอยู่แต่มันก็บ่งามเท่าอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะพวกเจ้าประมาณว่าภาพบ่ตรงปกหน่อยนึง <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยัง กำลังสิกินข้าวเปียกบ่ <laughs> ไปใส่มาใส่ก็ยังกินเส้นอยู่พวกเจ้ามากินเส้นอันก็โต๊ะเครื่องแป้ง อยู่นี่ก็สิมีเซียน บ่อนนั่งเล่นอยู่สวนมุมนี้บ่ผู้ใดมักสูบยาก็มานั่งนี่ก็ได้มีบ่อนนั่งมีศาลานั่งเล่นอันนั้นก็ห้องอีกต่างหาก นี่ก็บรรยากาศวิวสวน ก็อัน นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งห้องน้ำพวกเจ้า อันนี้กับห้องน้ำอยู่ในห้องในโตเลยพวกเจ้า ก็มีเครื่องต้มน้ำมีเครื่องเฮ็ดน้ำร้อนแล้วก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องน้ำ บ่ อัน โรงแรมอยู่นี่เพิ่น มียาสระหัวสบู่ให้ อยู่โรงแรมอยู่นี่เพิ่นมียาสระหัวสบู่ให้นะพวกเจ้าแต่ว่าถ้าเป็นยาสีฟันแปรงสีฟันต้องได้เอามาเอง ก็ราคาบ่สูงหลายพวกเจ้าอัน15ยูโร15ยูโรข้อยคิดว่าเป็นเงินบ้านเฮาประมาณ 200,000 ปลาย 200,000 ปลายแหละพวกเจ้าเขาเป็นเงินบาทประมาณ500บาท ก็อยู่ประมาณ 2-3 คืนก่อนลองจอง3คืนก่อนพวกเจ้าจองออนไลน์ผ่าน Agoda นะแล้วอันมักบ่มักแล้วจังเปลี่ยนใหม่ <laughs> ต้องได้ถามผัวอีกเทื่อนึง <laughs> ลูกสาว โดยทุกคนมื้อนี้ก็มารีวิวสั้นๆบรรยากาศโรงแรมที่ว่าข่อยมาพักอยู่นะพวกเจ้าย่างไปตัวเมืองก็บ่ได้ไกลนะพวกเจ้ามีแต่500เมตรย่างเข้าไปในเล่นตลาดกลางคืนนะเดี๋ยวอันคันมีโอกาสไปเล่นตอนแลงแล้วข่อยจะถ่ายวิดีโอให้พวกเจ้าเบิ่งเทื่อนึงเด้อตอนนี้อันสิขอเบิ่งลูกแล้วก็กินข้าวสวยก่อนพวกเจ้าพอดีมาฮอดก็ยังบ่ได้กินข้าวสวย ขึ้นรถไฟอันอยู่พู้นมาเดี๋ยวข่อยสิมีวิดีโออีกวิดีโอนึงพวกเจ้าอันวิดีโอที่ว่าข่อยอันเฮ็ดอันรีวิวสถานีรถไฟนะพวกเจ้าหั่นล่ะแล้วสิให้พวกเจ้าเบิ่งเทื่อนึงก็มาฮอดมาถึงก็บ่โดน15 4 1ชั่วโมง45นาทีก็มาฮอดพวกเจ้าหั่นล่ะปี้รถไฟก็บ่แพง260,000กีบประมาณเงินบาทประมาณอัน500บาทแหละพวกเจ้าแหละมาไวโดยทุกคนมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวจบวิดีโอสั้นๆเพียงส่ำนี้มื้อหน้าจะมาร่วมกันใหม่ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีสำหรับมื้อนี้ขอลาตัวไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย